สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่ช่วงข่าวประจำวันจาก เค ซี News ค่ะ วันนี้พบกับดิฉันสรยาอยู่กรุง วันนี้เราพบกันในวันพุธที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยวันนี้นะคะ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ได้นำประสบนิกรชาวจังหวัดนครสวรรค์ร่วมทำบุญตักบาตรถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่สนามหน้าศาลากลางจังหวัดนครสวรรค์ นายอรรถพรสิงหวิชัย ผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ นำหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการ ประชาชนทุกหมู่เหล่า ร่วมพิธีทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งพระภิกษุสงฆ์จำนวน หกสิบเก้า รูป ถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ และแสดงออกถึงความจงรักภักดี โดยทุกคนต่างสวมใส่เสื้อเหลืองเข้าร่วมพิธีทำบุญตักบาตรโดยพร้อมเพรียงกัน และจังหวัดนครสวรรค์นะคะยังได้จัดพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณเพื่อเป็นข้าราชการที่ดีและพลังของแผ่นดิน และร่วมในพิธีลงนามถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และในเวลา เจ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีของวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายอรรถพรสิงหวิชัย ผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ เป็นประธานในพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณ เพื่อเป็นข้าราชการที่ดีและพลังของแผ่นดิน และพิธีลงนามถวายพระพรชัยมงคล ณ ศาลาประชาคมจังหวัดนครสวรรค์ โดยได้กล่าวนำคำถวายสัตย์ปฏิญาณตนเป็นข้าราชการที่ดีและพลังของแผ่นดินจากนั้นได้ร่วมร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีและสดุดีจอมราชา เพื่อน้อมถวายเป็นราชสักการะ ตลอดจนแสดงออกถึงความจงรักภักดี และน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงมีต่อพสกนิกรชาวไทย และจังหวัดนครสวรรค์ค่ะได้จัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์สมโภชพระพุทธศรีสวรรค์เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นายอรรถพรสิงหาวิชัย ผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ เป็นประธานในพิธีเจริญพระพุทธมนต์สมโภชพระพุทธศรีสวรรค์เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หกสิบแปด พรรษา โดยมีนางประภาวดีสิงหาวิชัย ประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดนครสวรรค์ หัวหน้าส่วนราชการร่วมในพิธีเจริญพระพุทธมนต์สมโภชพระพุทธศรีสวรรค์ ณ พระอุโบสถวัดนครสวรรค์พระอารามหลวงเพื่อเฉลิมพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศล เป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ โดยผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ได้นำข้าราชการถวายราชสักการะเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวและอ่านราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติถวายพระพรชัยมงคลจากนั้นพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์พระราชรัตนเวทีรองเจ้าคณะจังหวัดนครสวรรค์ประธานสงฆ์กล่าวสัมโมทนียกถานำผู้เข้าร่วมพิธีเจริญจิตภาวนาจากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์และผู้เข้าร่วมพิธีได้ถวายเครื่องไทยธรรมแด่พระสงฆ์เพื่ออุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หกสิบแปด พรรษา และในวันเดียวกันนะคะจังหวัดนครสวรรค์ได้มีการเปิดซุ้มประตูเมืองเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสมหามงคลพระราชพิธีบรมราชาภิเษกบนถนนพหลโยธินสายหลักขาเข้าเมืองนครสวรรค์ค่ะ โดยนายอรรถพรสิงหาวิชัยผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ได้เป็นประธานในพิธีเปิดซุ้มประตูเมืองเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสมหามงคลพระราชพิธีบรมราชาภิเษกณบริเวณซุ้มประตูเมืองเฉลิมพระเกียรติบนถนนพหลโยธินด้านหน้าโรงพยาบาลค่ายจิรประวัติอำเภอเมืองนครสวรรค์โดยมีจิตอาสาพระราชทานเข้าร่วมในพิธี ซุ้มประตูเมืองเฉลิมพระเกียรติเป็นหนึ่งในโครงการและกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสมหามงคลพระราชพิธีบรมราชาภิเษกของกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทยก่อสร้างซุ้มประตูเมืองเฉลิมพระเกียรติโดยคัดเลือกรูปแบบซุ้มประตูเมืองพร้อมทั้งเชิญพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ฉายกับสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีภาพพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระฉายาลักษณ์ของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีที่กระทรวงมหาดไทยได้รับพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้นำไปประดิษฐานบนซุ้มประตูเมืองเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสมหามงคลพระราชพิธีบรมราชาภิเษก ทั้งนี้จังหวัดนครสวรรค์ได้พิจารณาคัดเลือกและกำหนดให้ถนนพหลโยธินบริเวณด้านหน้าโรงพยาบาลค่ายจิรประวัติเป็นพื้นที่ดำเนินโครงการเนื่องจากถนนสายหลักนี้เป็นถนนที่จะเข้าสู่ใจกลางเมืองนครสวรรค์ซึ่งเป็นเส้นทางผ่านไปจังหวัดทางภาคเหนือหลายจังหวัดอันเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดีของประชาชนชาวจังหวัดนครสวรรค์ ช่วงนี้เราไปพักกันสักครู่นะคะช่วงหน้ากลับมาติดตามข่าวกันต่อค่ะ
ทุกๆวันคือวันที่เต็มไปด้วยความยุ่งเหยิง ทั้งสำหรับคุณและเสื้อผ้าของคุณต้องต่อสู้กับกลิ่นควัน กลิ่นอาหารข้างทาง และกลิ่นเหงื่อ ใครกันที่จะสามารถเอาชนะกลิ่นเหม็นได้ ผลิตภัณฑ์ปรับผ้านุ่มสูตรมาตรฐาน หรือดาวนี่สูตรเข้มข้น ด้วยเทคโนโลยี Clean Fresh จากดาวนี่ที่เข้าจัดการกลิ่นเหม็นอย่างมีประสิทธิภาพ น่าจะใช้ดาวนี่บ้าง เพื่อให้เสื้อคุณหอมสดชื่น ตลอดวันอันแสนยุ่งเหยิง
และช่วงนี้กลับมาติดตามข่าวกันต่อค่ะ และเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ จังหวัดนครสวรรค์ยังได้มีการจัดกิจกรรมจิตอาสาปรับภูมิทัศน์วัดศรีสวรรค์สังฆารามหรือว่าวัดถือน้ำเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ นายอรรถพรสิงหาวิชัยผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์เป็นประธานเปิดกิจกรรมจิตอาสาปรับภูมิทัศน์วัดศรีสวรรค์สังฆารามหรือวัดถือน้ำเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยมีจิตอาสาพระราชทานอำเภอเมืองนครสวรรค์หัวหน้าส่วนราชการทหารตำรวจกลุ่มองค์กรต่างๆและประชาชนร่วมกันปรับปรุงภูมิทัศน์ปลูกต้นเข็มประดับตกแต่งพร้อมทาสีขอบกั้นบริเวณโดยรอบต้นลำดวนและต้นสารพีต้นไม้ทรงปลูกของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่ทรงปลูกไว้เมื่อวันที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยสิบเก้า ครั้งเสด็จพระราชดำเนินมาเป็นประธานทรงตัดลูกนิมิตพระอุโบสถวัดศรีสวรรค์สังฆารามและต้นไม้ทรงปลูกของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวที่ทรงปลูกไว้เมื่อครั้งเสด็จพระราชดำเนินมาทรงเป็นประธานบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ และนอกจากนั้นยังได้ทำความสะอาดบริเวณลานพระอุโบสถและบริเวณสนามหญ้าโดยรอบวัดศรีสวรรค์สังฆารามโดยมีจิตอาสาพระราชทานเข้าร่วมกิจกรรมประมาณเจ็ดร้อยคน และหลังจากที่หมดช่วงวันหยุดยาว สี่ วันนะคะ ปริมาณรถในช่วงขากลับบริเวณสี่แยกสะพานเดชาติวงศ์ค่อนข้างหนาแน่นค่ะ หลังจากประชาชนเริ่มทยอยเดินทางกลับเข้าสู่กรุงเทพมหานครและต่างจังหวัดค่ะ สำหรับบรรยากาศของการเดินทางเข้าสู่กรุงเทพมหานครในพื้นที่ของจังหวัดนครสวรรค์หลังวันหยุดยาว สี่ วัน มีประชาชนที่เดินทางกลับเข้าสู่กรุงเทพมหานครกันจำนวนมากค่ะ จนส่งผลให้ปริมาณรถนะคะตั้งแต่บริเวณสามแยกอุทยานสวรรค์ไปจนถึงบริเวณสะพานเดชาติวงศ์ขาล่อง มีการจราจรที่แออัด รถเคลื่อนตัวได้ช้า เนื่องจากมีรถมารวมกันจากทางหลวงพหลโยธินหมายเลขหนึ่ง นครสวรรค์กำแพงเพชร และรถที่มาจากถนนสายหนึ่งหนึ่งเจ็ด นครสวรรค์พิษณุโลก จนทำให้มีปริมาณรถติดสะสมเป็นบางช่วง ขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรนครสวรรค์ค่ะ ก็ต้องมีการเปิดการจราจรพิเศษบริเวณสะพานเดชาติวงศ์กลาง เพื่อเร่งระบายรถเข้าสู่กรุงเทพมหานครให้สะดวกยิ่งขึ้น ในขณะที่บริเวณทางแยกเข้าถนนสายเลี่ยงเมืองนครสวรรค์จะมีรถติดช่วงสัญญาณไฟจราจรค่ะ เนื่องจากว่ามีรถบางส่วนเลือกใช้เส้นทางเลี่ยงเมือง เพื่อจะหลีกเลี่ยงการจราจรแออัดช่วงของสะพานเดชาติวงศ์ ไปต่อกันที่ทางเทศบาลนครนครสวรรค์นะคะก็ได้มีการจัดกิจกรรมร่วมรณรงค์คัดแยกลดปริมาณขยะเพื่อร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งในการรักษาสิ่งแวดล้อมค่ะ โดยที่ตลาดสดเทศบาลนครนครสวรรค์นายวรวุฒิตันวิสุทธิ์รองนายกเทศมนตรีนครนครสวรรค์พร้อมด้วยนายกฤษณะกายสิทธิ์ผู้อำนวยการสำนักการสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลนครนครสวรรค์และเจ้าหน้าที่สำนักการสาธารณสุขร่วมกันทำกิจกรรมในโครงการร่วมใจรักสิ่งแวดล้อมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รณรงค์คัดแยกลดปริมาณขยะจากแหล่งกำเนิดอย่างมีส่วนร่วม สำหรับกิจกรรมนะคะเป็นการรณรงค์พร้อมกับให้ความรู้เกี่ยวกับขยะมูลฝอยผลกระทบและประโยชน์จากการคัดแยกขยะตลอดจนการลดปริมาณขยะลดการใช้โฟมถุงพลาสติกหันมาใช้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมภายในตลาดสดเทศบาลเพื่อให้กลุ่มผู้ประกอบการและประชาชนได้รับความรู้ขยะประเภทต่างๆและวิธีการคัดแยกขยะการนำกลับมาใช้ใหม่ได้อย่างถูกต้องเพื่อร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยกันดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม ทั้งนี้ทางเทศบาลนครนครสวรรค์ได้มีการรณรงค์ให้ความรู้เรื่องของการคัดแยกขยะลดปริมาณขยะมูลฝอยมาอย่างต่อเนื่องโดยได้มีการนำขยะอินทรีย์อาทิเศษผักผลไม้ในตลาดที่ทิ้งแล้วนำกลับมาใช้ใหม่ในรูปแบบของปุ๋ยอินทรีย์และน้ำหมักนำมาใช้เป็นส่วนงานสาธารณสุขตลอดจนอบรมให้ความรู้ในการทำปุ๋ยอินทรีย์และน้ำหมักให้แก่นักเรียนและประชาชนในพื้นที่ค่ะ และอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆของทางเทศบาลนครนครสวรรค์ที่จัดขึ้นนะคะกับโครงการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมลดละเลิกบุหรี่สร้างความรู้ความเข้าใจป้องกันนักสูบหน้าใหม่ค่ะ นายวรวุฒิตันวิสุทธิ์รองนายกเทศมนตรีนครนครสวรรค์เป็นประธานในพิธีเปิดการอบรมโครงการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมลดละเลิกบุหรี่กลุ่มงานป้องกันและควบคุมโรคปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจเรื่องพิษภัยของสารเสพติดในบุหรี่และเพื่อให้ประชาชนที่ติดบุหรี่ได้เกิดความตระหนักถึงพิษภัยเข้ารับการบำบัดรักษาสามารถลดละเลิกบุหรี่ตลอดจนป้องกันไม่ให้เกิดผู้สูบรายใหม่ทั้งนี้มีผู้เข้ารับการอบรมจำนวน สามสิบ คน ซึ่งเป็นประชาชนในพื้นที่ภายในเขตเทศบาลนครนครสวรรค์และโครงการนี้ยังได้รับเกียรติจากวิทยากรผู้เชี่ยวชาญจากโรงพยาบาลอุทัยธานีที่มาร่วมบรรยายให้ความรู้และการทำกิจกรรมต่างๆค่ะ สำหรับวันนี้หมดเวลาของข่าวประจำวันจาก เค ซี News แล้วนะคะดิฉันสรยาอยู่กรุงพร้อมกับทีมข่าวต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ทุกๆวันคือวันที่เต็มไปด้วยความยุ่งเหยิงทั้งสำหรับคุณและเสื้อผ้าของคุณต้องต่อสู้กับกลิ่นควันกลิ่นอาหารข้างทางและกลิ่นเหงื่อ ใครกันที่จะสามารถเอาชนะกลิ่นเหม็นได้ผลิตภัณฑ์ปรับผ้านุ่มสูตรมาตรฐานหรือดาวนี่สูตรเข้มข้น ด้วยเทคโนโลยี Clean Fresh จากดาวนี่ที่เข้าจัดการกลิ่นเหม็นอย่างมีประสิทธิภาพ น่าจะใช้ดาวนี่บ้างเพื่อให้เสื้อคุณหอมสดชื่นตลอดวันอันแสนยุ่งเหยิง